เสร็จเรียบร้อยครับ รถ Subaru XV หลังจากเปลี่ยนคอมแท้จัดชุดอะไหล่มาตรฐาน ลงให้งานซ่อม หลังซ่อมเดินเบาแอร์เย็นคอมตัดต่อ ค่าการทำงานและระบบพัดลม speed สองทำงานปกติ รถเสร็จพร้อมใช้งานพร้อมส่งงาน ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณครับ
รถ Subaru XV เข้ามาด้วยการแอร์ไม่เย็น ช่างเปิดฝากระโปรงรถเช็คค่าการทำงานค่ะ เจอตัวคอมแอร์แผ่นหน้าแดงนะคะจะได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ ก็จัดการหมุนดูกับตัวคอมแอร์ล็อกเรียบร้อยค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหก หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้ภายในรถนะคะ ก็ลองเปิด เอ ซี นะคะ เปิดพัดลมดูเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกค่ะ ด้านนอกก็ไม่ทำงานค่ะ สรุปคันนี้เดี๋ยวจัดการยกระบบค่ะ
รถ Subaru XV ช่างจัดการถอดคอมแอร์ถอดแผงแอร์อันนี้คอมแอร์ล็อกเลยนะฮะ ลูกปืนก็จะติดตัวคอมเพรสเซอร์ล็อกนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแผงแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ตรวจเช็คสายน้ำยาแอร์นะ เส้นไหนแข็งเส้นไหนรั่วเส้นไหนซึม เดี๋ยวจะได้ถอดตู้แอร์ออกมาครับ ช่างจัดการถอดแป๊บออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะตอนนี้ อ่าแป๊บน้ำยา เยได้เปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure ให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ ถ้าใช้งานมานานสวิตช์ pressure ก็จะเสื่อมนะฮะ ก็ยกระบบใหม่ก็จะได้เปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure ตัวนี้ให้ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Subaru XV นะครับ ช่างจัดการถอดตัวกล่องพัดลม ตัวนี้จะเป็นกล่องพัดลมของ Subaru XV นะฮะ อันนี้จะเป็นประเกนฟองน้ำถ้าใช้งานมานานๆก็จะบี้แบนยุ่ยกรอบนะฮะ นะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวจะได้ติดตัวตะแกรงด้วยนะปิดตะแกรงป้องกันหนู แล้วก็จะเปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้ ตัวนี้จะเป็นถ้าหนูเข้ามานะ หนูก็จะมาอาศัยอยู่ในนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยมีเศษใบไม้มีอะไรนะ ถ้าเกิดเราเผลอเปิดนะเปิดปุ๊บก็จะเข้าไปด้านในได้ทันทีเลยนะครับ ตัวนี้นะด้านในได้ทันทีเลย ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัวกรองแอร์ กรองไว้ นะครับกรองไว้ เดี๋ยวเราจะได้ปิดตะแกรงให้นะครับปิดตะแกรงให้ หนึ่งปลอดภัยนะฮะ ถ้าไปเผลอเปิดลิ้นอากาศไว้นะฮะ หนูเข้าไปถึงกรองแอร์ได้ก็กัดทะลุกรองแอร์ก็เข้าในรถได้ นะครับเดี๋ยวเข้าไปตายในรถอีกยุ่งอีกนะฮะเหม็นนะครับ เหม็นเดี๋ยวจะได้จัดการปิดตะแกรงให้เปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้นะครับ ตัวชุดตู้แอร์นะฮะของรถ Subaru ช่างถอดออกมาแล้วนะฮะเนี่ยถอดให้ดู ในสภาพตู้แอร์ ตู้แอร์ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ตู้แอร์ แอร์ตัดไวตัดช้าหรือไม่ตัดนะก็ลองดูที่ตัวเซ็นเซอร์ด้วยอยู่ข้างในนะฮะเปลี่ยนยากนะ เปลี่ยนยาก นี่คือสภาพภายในตู้แอร์ อ่าอันนี้คือฝั่ง ฝั่งนี้นะฮะ คันนี้อาการคอมแอร์ล็อกนะ เดี๋ยวจะได้ปิดตะแกรงให้นะตรงนี้ ปิดตะแกรงป้องกันหนูนะฮะ ถ้าหนูเข้ามาในรถได้ก็ ตายเหม็นนะฮะหรือว่ามากัดสายไฟ ชุด โซนนี้มีสายไฟมีชุดรีเลย์มีอะไรนะครับ อย่าให้หนูบุกรุกเข้ามาในรถได้นะครับถ้ามากัดสายไฟนี่ก็สร้างความเสียหาย ระบบไฟรวนนะครับ ระบบต่างๆทำงานไม่เป็นปกติก็ต้องไล่สายไฟนะฮะ ช็อตขึ้นมาก็ยุ่งนะครับ เดี๋ยวปิดตะแกรงให้
เซตอะไหล่เก่าของรถ subaruXv ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะ ที่ด้านหน้าก็คือล็อกไปแล้ว ตู้แอร์ Expansion Valve Switch Pressure กรองแอร์ แผงแอร์ ตัวสายพาน และชุดสายน้ำยาแอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดให้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ subaruXv เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ subaruXv ค่ะ ก็จะมีคอมแท้และจัดชุดอะไหล่มาตรฐานลงให้รถคันนี้ ก็จะมีตัวคอมแอร์ ซึ่งของเก่าล็อกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ ตู้แอร์ Expansion Valve Switch Pressure กรองแอร์ และประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นประเก็นฟองน้ำใหม่ คันนี้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนชุดสายน้ำยาแอร์ให้ด้วย เพราะว่า ตัวสายน้ำยาแอร์เก่านะคะ หรือว่า มันก็เสื่อมสภาพตัวคอมแอร์ใหม่ที่เราติดตั้งลงไปแรงดันสูง ถ้าเราใช้สายน้ำยาแอร์เก่าก็เดี๋ยวตัวสายน้ำยาแอร์เก่ารับแรงดันคอมใหม่ไม่ได้เกิดรั่วขึ้นมา หรือว่าระเบิดขึ้นมาลูกค้าก็ต้องกลับเข้ามา เปลี่ยนอีกครั้งทางร้านก็คำนึงและคำนวณนะคะ ให้จัดการเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ ในส่วนของสายพานก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ซึ่งในตัวคอมแอร์ล็อกนะคะ ตัวสายพานก็จะแข็ง แล้วก็จัดการเปลี่ยนตัวสายพานใหม่ให้ ตัวสายพานใหม่ที่เราเปลี่ยนให้ ยางด้านในก็จะนุ่มยืดหยุ่นได้ดีกว่า การทำงานก็จะเงียบค่ะ เดี๋ยวลงไปดูอะไรใกล้ๆค่ะ ตัวคอมแอร์นี่ก็จะเป็นคอมลูกเก่า นี่ก็จะเป็นคอมลูกใหม่ค่ะพอดูคอมลูกเก่านะคะ ด้านในภายในก็จะดำแบบนี้ค่ะ น้ำมันคอมด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็น part เป็นติ๊กเกอร์บอกค่ะ รหัสของคอม นี่ก็จะเป็นคอมลูกใหม่นะคะ ที่จะเปลี่ยนให้ก็ ติ๊กเกอร์ part ต่างๆนะคะ ก็ตรงรุ่นตรงตามสเปคค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้พร้อมกับตัว Expansion Valve และเปลี่ยน Switch Pressure ให้ใหม่ค่ะ ตัว Switch Pressure ก็จะสั่งงานพัดลมและควบคุมคอมแอร์ค่ะ เปลี่ยนกล่องแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้น พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวประเก็นเก่าก็จะเห็นนะคะ ว่าใช้งานมานานนะคะ หลายปีก็ตัวประเก็นก็จะแบนนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ให้หนึ่งแผงพร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกแผงแอร์ค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์ด้านล่างก็จะเป็นสายเก่านะคะ ก็จะเห็นว่าสายนิ่มๆ เส้นนี้ก็เส้นนี้ก็จะแข็งๆ ก็เลือกใช้อะไรตรงตามรุ่นนะคะ ก็ตัวสายเก่าก็เป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ค่ะ สายใหม่ที่จะเปลี่ยนให้นะคะ ก็เลือกใช้มาตรฐาน B-Stone อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เหมือนเดิมค่ะ จัดคอมแท้พร้อมชุดอะไหล่มาตรฐานให้งานซ่อมรถ subaruXV คันนี้ค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อม ยู วี ค่ะ
ช่างจัดการประกอบคอมแอร์ประกอบสายพานใหม่ คอมแอร์ใหม่ติดตั้งให้เรียบร้อย ส่วนคอมแอร์ประกอบเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวจะได้ประกอบแผงแอร์นะฮะประกอบแป๊บน้ำยาสวิตช์ pressure เรียบร้อยนะครับ ด้านใน กำลังประกอบ ชุดตู้แอร์ จัดการปิดตะแกรงเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ป้องกัน หนู นะครับ งู นะครับ สัตว์ต่างๆเข้ามาในรถนะครับตัวนี้ ป้องกันเศษใบไม้ด้วยนะครับ ในส่วนตู้แอร์ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะครับ จัดการเร่งงานให้อยู่นะครับ ช่างตั้งใจประกอบให้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน วันนี้วันพระนะครับก็
มาเด้อเจ้า
ไป
เด็ก
อนุโมทนาบุญด้วยกัน
ๆเร็ว
จะไปถวายเพล อ่าอนุโมทนากันนะครับอ่าเรียกช่างมาอนุโมทนาเป็นตัวแทนโอโซนวันนี้โอโซนจะเป็นตัวแทนนะครับ อ่าถวายนมด้วย อ่า ถวายนมอ่าไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นไปจะไปวัด ตัวเก่าต้องไปไปวัดอ่ะอืม สาธุ
สาธุไปเราไปกับยาย ไปวัดกัน
สาธุไป อ่ะให้โอโซนหิ้วไปไป
เออไป ไปเร็ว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 
ไปเลย ไป ไปได้เลยไปได้เลย
จ้าจ้า
ไปได้เลยไปไปวัดกัน ครับ ช่างจัดการประกอบแผงแอร์นะครับ แผงแอร์นี่ประกอบ พร้อมชุดสายน้ำยาแอร์ที่ เปลี่ยนให้ใหม่ จัดการประกอบสายน้ำยาแอร์ ทั้งด้านเข้าคอมและออกคอม อ่าจัดการประกอบกรองแอร์ใหม่นะครับ นี่เปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้เรียบร้อยนี่ นะเปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้เรียบร้อยภายในก็ทำความสะอาดฝุ่นให้เรียบร้อยนะฮะ หลายครั้งที่ประเกนฟองน้ำตรงนี้เสื่อมนะฮะพอเสื่อมปุ๊บ ควันก็จะเข้าฝุ่นก็จะเข้า เตรียมประกอบกล่องพัดลมครับ ช่างจัดการประกอบทั้งภายนอกภายในนะครับ ภายในจัดการประกอบเก๊ะเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็เก็บ สายไฟอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง นะครับ ประกอบสายน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนหัวสอนให้ด้วยทั้งสองหัว เช็คสัญญาณถอยออกนะครับ พัดลมทำงานครบทุกสปีดเหมือนเดิม อันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะครับน้ำยามาตรฐานจากญี่ปุ่นให้ สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกติ เช็คปริมาณน้ำหม้อน้ำก็เต็มปกตินะครับ ระดับน้ำในหม้อพักน้ำก็ปกติครับ เปิดแอร์ครับ อ่า คอมแอร์เริ่มทำงาน คอมแอร์ทำงานเงียบปกตินะครับ เริ่มขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์ครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว อันนี้เติมน้ำยาแอร์ให้ตามสเปคนะครับ อุณหภูมิ หน้ารถตอนนี้อยู่ที่สามสิบสี่นะครับ ในรถลงมาที่เก้าองศา ค่าความร้อนระบบแอร์ปกติ ลงมาที่แปดนะครับ ความร้อนอยู่ที่สองร้อยครับ แอร์ตัดนะครับ ตัดที่เจ็ดองศา คอมทำงาน พัดลม speed หนึ่งทำงานนะครับ ถ้าความร้อนถึง สองร้อยยี่สิบห้านะครับ พัดลม speed สองจะทำงานทันทีเลย อ่า พัดลมทำงานแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แอร์ตัดพอดีเลย ตอนนี้แอร์ตัดที่หกองศานะครับ คอมทำงาน ระบบทำงานได้เป็นปกติครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติ speed สองทำงาน งานถอดประกอบต่างๆทำได้เรียบร้อยนะครับ แอร์ตัดครับ พร้อมทำงาน รถเข้าเปลี่ยนคอมแอร์ และชุดอะไหล่แอร์นะครับ ทั้งตู้แอร์แผงแอร์ ไดเออร์ วาล์วสายพาน ปิดตะแกรงป้องกันหนูให้เรียบร้อยนะครับ ตอนเลขไมล์หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหก หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรครับ เดินเบานะครับ แอร์เย็นปกติ ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ครับ test กันตอนบ่ายโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ หลังมื้อกลางวัน ช่างก็ลุยงานกันต่อทันที เข้ามาในรถนะฮะ ตัวรายงานอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบสาม นะครับ แอร์เย็นได้ หก องศา ตัดต่อปกติ แอร์ตัดนะครับ งานถอดประกอบ ภายในนะทำได้เรียบร้อยครับ จัดการประกอบด้านหน้านะครับ ใส่แผงด้านบนเรียบร้อยนะครับ ตัวบังคอม นี่ใส่หมุดใส่กิ๊บให้ นี้อันนี้อันนี้ใส่ครบแล้วนะฮะ อ่า สองตัวขาดสองตัว อ่าอันนี้ใส่แล้วใส่แล้วนะครับ อ่าใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยครบทุกตัว อ่าจัดการปลดเกครับ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองฝานะครับ น้ำทิ้งระบบแอร์นะครับ หยดนอกรถปกติ